สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการดาวน์โหลดMPLAB PLUGIN นะครับ ก่อนอื่น คลิกเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมาก่อนครับ เสร็จแล้วก็คลิกคำว่า Google นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า MPLAB PLUGIN ลงไปนะครับ MPLAB PLUGIN นะครับ หลังจากพิมพ์ MPLAB PLUGIN ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้คลิกที่ CCS นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ คลิกครับ เสร็จแล้วก็หาคำว่า MPLAB PLUGIN นะครับ อยู่นี่ครับ คลิกครับ เสร็จแล้วก็ MPLAB นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ MPLAB IDE PLUGIN ตัวนี้นะครับ เราไม่ใช้ตัวนี้นะครับ MPLAB X ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ เราใช้ตัวนี้ครับ MPLAB IDE PLUGIN นะครับ คลิกดาวน์โหลดครับ จากนั้นคลิก Save ครับ เหลืออีกประมาณ 2 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกที่แสดงในโฟลเดอร์นี่นะครับ แสดงในโฟลเดอร์คลิกเลยครับ คลิกครับ เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็คลิก yes เห็นไหมครับ มันก็จะทำการติดตั้งแล้วนะครับ อันนี้MPLAB PLUGIN นี่ใช้ได้กับ compiler ได้ทุกค่ายเลยนะครับ ทุกค่ายเลยที่ใช้กับ MICROCONTROLLER ตระกูล PIC นะครับ สามารถใช้กับ compiler ได้ทุกค่ายนะครับ คลิกนี้ครับ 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 เสร็จแล้วนะที่นี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ อะไรโปรแกรมก็อย่างนี้ก็คลิกเข้าไปอีกทีนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ MPLAB PLUGIN ก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับติดตามบทหน้าครับ สวัสดีครับ